มาแม่โอ๊ตเอ้ยมาแล้วโอ๊ตเอ้ยเออดึงมือลงมาเออดึงมือพี่โอ๊ตลงเออลงมา <laughs> ลงมาเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไปนี่ค่ะนี่ไปเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวขวานี่ตรงไป แม่แม่มาหาค่ะแม่รัดแม่รัดแม่พี่บัวมาสองรถตู้พอแม่แม่ไปเหงาเลยไม่มีคนหยอกเลยเอ้ยไม่มีคนหยอกเลยแม่แม่ไปหมดแล้วแม่แม่ไปแล้วไปหาพี่อุ้มโยยโยยโยยยืนหลับแล้วใส่ละพี่กาแฟมาเล่นเป็นมูเน่กาแฟเอ้ยแม่แม่ไปเบิดแล้วอีหลาก็เหงาว้ายเอ้ยมัมมัมมีใดเป็นหยังคือไปจวบจวบอยู่นั่นอืมอุ้ยหลายืนหลับอีหลีติลูกอุ้ยแม่แม่ไปคือเหงาแล้วบัดนี้โอ้ยโอ้ยตาหมอยหมอยแล้วเบิ่งปูที่นอนให้สินอนบ่อ้าวปูที่นอนให้แล้วจะนอนไหมนอนไหมคะนอนไหมคนสวยโอ้ยจุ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 ยเอ้ยเยอะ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 เฮ้ยเฮ้ยขาหลังก็มาแล้วบัดนี้เอ้าเอ้าโอ้ยจะเอาพี่ไดโนเสาร์เข้ามุมจังซ่านเอ้ยเนาะแม่แม่มานี่คึกคืนเลยนะคะดีใจหลายแม่แม่มาหาพ่อสิงห์เพิ่นเป็นคนพามาค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อสิงห์ขอบคุณแม่รัตนะคะที่แวะมาหาน้องนะคะแม่แม่มาเยอะเลยนะคะสองรถตู้เลยเพิ่นกับเฝ้ามาต้อนรับแม่รัดเพิ่นเห็นแม่รัดมาเพิ่นเดินมาหาแม่รัดเลยพูดอุ้ยเสียงดูดอุ้ยอุ้ยเอ้าอุ้ยอืมเสียงดูดเอ๊ะอืมยายตาเคิมแล้วจะหลับแล้วตาเคิมแล้วเฮ้ยนอนไหมเอาพี่เตาบอเอาพี่เตาน้ำบอลูกเอาพี่เตาเนาะเอาพี่เตาหมุนหัวเนาะเอาต้นนั้นดูดเอาพี่เตาหมุนหัวเอานอนไหมเอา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 สิหลากพี่เตาไปใส่อุ้ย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 เฮ้ยตาเบอเบออะตาเบอเบอเอาละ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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยพี่เตาโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เตาจะกระดองหักอีกไหมนี่หืมหืมโอ้ยโยยโอ้ยลูกข่อยนี่ย่านเสียฟอมย่านเสียฟอมลมแล้วน้ำตานอนโต อื้อ เซ็ตพี่เตาพี่เตา นี่แน่ขาหลังขาหลังเลยนี่โอ้ ได้ที่แล้ว ว่าไงเฮ้ยเฮ้ยจะเอ มาทักทายแม่แม่ก่อน เอ๋ จะคาบพี่เต่าไปไหน โอ้ เสร็จเลยคาบขาพี่เต่าไปแล้วบัดนี้เอา เอา ตะเอ ตะเอ สายตาสายตาโอ้แม่เรียกไปหม่ำมัมแล้ว บุ้ยทายืนนะ หม่ำมัมเสร็จจะนอนไหมเนาะจะมานอนที่นี่ไหมเนาะ อืม มาเด้อหม่ำมัมแล้วมานอนพี่เด้อ มาเด้อมาเด้อ เพิ่มพลังก่อนจ้า เดี๋ยวหนูขอเพิ่มพลังก่อนนะ อ่า ว่าเมื่อกี้หนูหิวนะหนูมาดูดเอ่อหัวพี่ไดโนเสาร์จุ๊บจุ๊บอยู่มาดูดเขาเขา อุ้ยเสียงดูดนุ่มเลย มันมีน้ำบ่ล่ะมันคือดังจ๊อบจ๊อบอยู่ พูนแม่เพิ่งก็สิหลับ ตอนกลางคืนยุงเยอะนะคะ ขนาดเปิดไฟแดงยังยุ่งหลายเลย ใบข้าวนอนตอนเช้าไม่ยอมอยากจะตื่นเลย พ่อเก็บขยะยังไม่ตื่นเลย เฮ้ยเสียงดูดจ๊อบจ๊อบ แม่แม่มาหาเราก็ดีใจนะคะแม่แม่ไปเราคิดถึงนะคะ ว่างๆมาเยี่ยมกันใหม่ด้วยจ้า มาอีกทีใบข้าวก็โตเป็นสาวนะคะมามามานอนเร็ว มาพี่ มา มาบอนนอนพี่แม่ โอ้โหทำอะไรกางขาแล้ว กางขาเฮ็ดหยัง ทางขาทำอะไร ฉี่บ่ หืม หืมแม่เพิ่น ไปไปนอนไว้ลูกเด้อ ไปนอนเด้อเสียงฝนโปรยปลายมาแล้วไปไปนอน นอนไหม เอพี่เต่าเขียวนี่มาจังไดวะ พี่เต่าเขียวนี่มาจังไดวะ ไปเมะเมะเมะลงเลยเลยเลย ไหนล่ะอยากเล่นน้ำพี่โอ๊ตติ ให้พี่โอ๊ตเอานอน ติพี่โอ๊ตลงมาเลยมาเอาหนูนอนนี่ เออเป็นก้าวแต่เด้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาหญ้าเข้าปาก เอาออกมันจิกล้าก็ มามามาแม่เอานอนมาลูกมามาเร็วมาเร็ว มาเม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 มา เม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 โอ้อยากให้พี่โอ๊ตเอานอน มาแม่โอ๊ตเอ้ยมาแล้วโอ๊ตเอ้ยเออดึงมือลงมาเออดึงมือพี่โอ๊ตลง เออลงมา <laughs> ลงมาเลย <laughs> เออมามานอนเลย
มานอนมา อย่าเปล่าให้น้อง
สิฮับปีลงติ <laughs> ขายังเหงา เอา
มานอน
เอาน้องนอนเลยเอา
นอนเร็วเร็วเร็ว ไม่เข้า นอน
นอนลงนอนลง เอ้ย ตึกใจตึกใจ พูดอ่ะพูดอ่ะเบิ่ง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 เออเอาหนูเอาพี่ขึ้นอีกละละอยากให้พี่ขึ้นนั่งติขึ้นบ่ได้ เอาเอาสรุปเห็นพี่เข้าไปบ่นอนจอยอยากเล่น นั่นนั่น
นอนลง
โอดต้องนั่งเออโอดนั่งลง นั่งลงโอดนั่งลงเดี๋ยวน้องก็นอน <laughs> นี่กัดตูดอ้าวยกสองขาเลยว่ะ เฮ้ยเหรอ <laughs> อย่า กินหอดพี่โอดแห้งติลูก หืมหืมกันเขียวหืมหืมหืม หืมหืม กันเขียวพี่โอ๊ตกันเขียวพี่โอ๊ต นั่นนั่นนั่นสิยกล้อเลยวะ เออเออเออ เออ อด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  เออเออเออ นี่แน่ นี่แน่ นั่นนั่นสิปีนให้เขาอีกเออเออเอาราคาออกว่ะเอาราคาออกว่ะน้องสิปีนขึ้น อืมเอาเลยล่ะ สอยตูดลงมาเลย เอาปีนแข้งพี่โอ๊ตเบิ้งเอาเอาขึ้น หาเพื่อนเล่นนะ
ขึ้นละ
เออ เอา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุนเขาหมุนเขาอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อืม หมุนพี่โอ๊ตหมุนพี่โอ๊ต เฮ้ยเฮ้ยเออเออ เฮ้ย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 ใส่หัวใส่หัว เออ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  พี่โอ๊ตก็บ่ได้อันนี้เด้ล่ะก็ว่างแค่คอยหนึ่งคือคือวัดที่เพิ่นเฮ็ดเขานั่นนั่นนั่น โอ๊ตเอ้ยโอ๊ตเอ้ย
อย่าเป็นจังซี่
อืมอย่าเล่นจังซี่พี่ว่า สิคั่วขาเขา อืม อืม อืมเอาเอา เอา อืม เอา
ขึ้นมาละ
เออ ขึ้นไปน้ำปีผุ่นเห็นบ่เอาขึ้น
อึบ
อืม อืม อ้าวเฮ็ดจังไดวะ เฮ็ดจังไดวะเอื้อเอื้อ เออเฮ็ดจังไดบัดนี้เอ้าเอ้า หืมหืม ว้ายนั่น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 เล่นพี่โอ๊ตบ่ได้สิมาเล่นน้ำเมระบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอา
มาเด้อ
เอา
สามพัน
เอา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นมา
เอาเออเอา
มาให้มืดเอาไม่ขึ้นมาไม่ไม่มืด
มันจะเหยียบลมได้ เหยียบตุ๊กตานั่นมันนิ่ม อืม
นอนลงก่อนเร็วเร็วเร็ว
อืม
นอนนอนนอน
สรุปนานนานพี่โอ๊ตลงมาแล้ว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 
ตาย
อดอดอด เออนั่นพี่โอ๊ตมาแล้ว เออ เออ โอ้ยวินว่ะโอ๊ตโอ้ย โอ้ยเขาบอกวินว่ะ นี่ เอาเขาบ่ได้จ้อยหืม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 โอ้ยลูกข่อย หมูจุดกูดบ่ มาแล้วขุดหลุมไว้เจ้าของตกหลุมเจ้าของเป็นจังได เออ กับดักเจ้าของ เย่เย่ เย่ ความพยายามความพยายาม หืมหืมเครียดให้พี่โอ๊ตเร็ว เออเออ เออเครียดให้พี่โอ๊ต อืม อาจลาดสินปุ่น โอ้ เอออยากนอนพอแห้งละเนาะขาอ่อนเบิดแล้ว อ่ะนอนเร็วๆลูกเร็ว มามามา มานอนเร็ว มา
มานอนทีเร็ว
มานอนมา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  มาเร็ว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  หืมหืม สรุปพี่เอานอนบ่ได้ค่ะ เออพี่ไปนอนแล้วพี่ว่าอีหล่าบ่นอน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะแม่แม่บายบายจ้า